ทำ YouTube ยังไงให้ได้เงินในปี 2024 อยากสร้างรายได้ อยากสร้างตัวตน โฆษณาคิด rate ยังไง สปอนเซอร์คิด rate ยังไง การทำ Reel Short ทำแบบไหนดี ถึงจะมีคนดู เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ เอ็มนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ YouTube นะครับ แล้วก็การสร้างรายได้ในปี 2024 ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ แน่นอนครับว่าคนนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะรู้ แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่รู้ในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ การสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์ม YouTube นะครับยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าครีเอเตอร์ทั้งหลายเนี่ยคือคนที่ผลิตคลิปวิดีโอนะครับออกมาสู่สื่อมวลชนนะครับให้ทุกคนเห็นว่าเรานะครับสามารถทำคลิปอะไรได้บ้าง หลากหลายเส้นทางหลากหลายสายนะเช่นสาย beauty สายอาหาร สายเกษตร สายไอทีนะครับเขาก็จะแบ่งหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะครับ category ใน YouTube เนี่ยถ้าเรานะครับ search ค้นหาอะไรก็จะขึ้นคำนั้นขึ้นมาเป็นแท็บแบบเยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยการสร้างรายได้นะครับจะมีทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาฟังกันนะครับว่ามีช่องทางอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะครับช่องทางที่ 1 ก่อนใน YouTube ก็คือเรื่องของโฆษณา YouTube นะครับถ้าเราทำคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วเราสามารถเปิดสร้างรายได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีค่าโฆษณาเกิดขึ้น โฆษณาจะมี 2 แบบนะครับก็คือแบบข้ามได้กับข้ามไม่ได้นะอันนี้ก็จะตัด rate ไปตอน 30 วินาทีแรกนะสมมุติว่าคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวิดีโอของคนคนหนึงเนี่ยไปแล้วนะครับมากกว่า 30 วินาทีนะครับก็จะทำให้เขานะครับได้ค่าโฆษณาตรงนั้นไป อาจจะเริ่มต้นตัด rate ที่ 10 สตางค์50 สตางค์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วแต่ว่าคุณภาพคลิปนะครับเป็นยังไงบ้างนะแล้วคุณนะครับดูจบคลิปหรือเปล่า อันนี้ก็จะได้ค่าโฆษณาจากตรงนี้ไปนะครับ2นะครับเรื่องของการรับงานสปอนเซอร์ อันนี้เนี่ยก็จะมาในหมวดหมู่ของคนที่เป็น creator beauty blogger หรือว่า content vlog ต่างๆนะครับเวลามีการ tie-in เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นคุณนะครับ tie-in ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งนะเอามาวางหน้ากล้องเฉยๆไม่ต้องพูดอะไร แค่วางหน้ากล้องให้คนรู้ อันนี้ก็เรียกว่าการ tie-in นะก็อาจจะได้ rate ราคาขึ้นไปแล้วแต่ผู้ติดตามของคุณ สมมติว่าผู้ติดตามคุณอาจจะ 100,000 คนคุณนะครับก็อาจจะได้อยู่ที่ราคาสัก 20,000 บาทอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือการ tie-in นะพูดเล่นๆนะ rate ราคา แต่ก็ใกล้เคียงเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับรายได้ที่ 2 คือเรื่องของการรับงานสปอนเซอร์ 3 นะครับคือเรื่องของ Reel Short ปัจจุบันเนี่ย YouTube นะครับมีฟังก์ชันเรียกว่า Reel Short นะครับในการลงเป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยไม่สามารถจะสร้างรายได้ได้นะครับ Reel Short เนี่ยแต่ว่าปัจจุบันนะครับสามารถสร้างรายได้ได้แล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นๆที่เป็นแนวตั้งนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถทำเป็นคลิปเดียวสั้นๆนะครับในการลง YouTube เพื่อสร้างรายได้ก็ได้นะครับสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลานะ4นะครับสุดท้ายเจ้าของกิจการ สมมุติว่าคุณนะครับขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ว่าคุณนะครับไม่ได้เป็นคอนเทนต์ไม่ได้เป็นครีเอเตอร์นะครับไม่ได้เป็นสาย vlog ต่างๆ คุณนะครับสามารถนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมาหยิบโชว์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวของเรามีสรรพคุณอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 แล้วก็ท้ายคลิปใครสนใจ add ไลน์อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสร้างรายได้ผ่านช่องทางอื่นที่เราสามารถมา tie-in ได้ใน YouTube นั่นเองครับแน่นอนครับว่าเรานะครับสามารถทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายของการรับงานสปอนเซอร์ การขายของแบบเนียนๆผ่านไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถทำได้หมดเลยเพียงแค่คุณนะครับมีความขยันความอดทนนะครับแล้วก็ความสามารถเพียงพอที่จะทำให้คนดูนะครับดูคลิปเราจนจบคลิปนะซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เราจะให้คนดูจนจบคลิปเนี่ยมันค่อนข้างยากนะแต่เอ็มนะครับทำไว้ให้หมดแล้วในช่อง YouTube นะครับตรงนี้เลย จะมีข้อมูลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์ต่างๆ อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะครับและถ้าใครนะครับที่ทำตามเอ็มทั้งหมดนะครับมา 1 2 3 4 4 ข้อแล้วนะครับแล้วยังไม่เห็นผลนะครับลองสร้างรายได้แบบ tie-in ก่อนแล้วนะครับลองทำงานสปอนเซอร์ก็แล้ว แต่ว่ายอดเงินก็ยังไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเอ็มมีวิธีง่ายๆมาแนะนำครับนั่นก็คือการปั๊ม follow นั่นเอง ซึ่งเราจะปั๊ม follow จากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้านปั๊ม follow อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 ออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ด้วยครับ และร้านนี้นะครับมีประกันว่ายอดไม่ลดด้วยทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย เห็นไหมครับว่าการสร้างรายได้บน YouTube เนี่ยง่ายนิดเดียวเอง เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับขยันอดทนแล้วก็ลงคลิปบ่อยๆแค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถมีรายได้หลักแสนต่อเดือนแล้ว ใครนะครับอยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ